สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ ChefLek Official ค่ะ วันนี้เล็กจะพาคุณผู้ชมมาทำเมนูของหมี่กะทินั่นเองนะคะ เป็นของดีของจังหวัดอุดรธานีเลยค่ะ สูตรนี้เล็กทำกับคุณแม่ตั้งแต่ยังเป็นเด็กเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็รับประกันความแซ่บความอร่อยเลยค่ะ เหมือนในทุกๆ EP นะคะ ก่อนไปรับชมส่วนผสมฝากด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe ให้เล็กด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ สำหรับวัตถุดิบในวันนี้นะคะ มีเส้นเล็ก กะทิ ถั่วงอก ใบกุยช่าย มะนาว เต้าหู้เหลือง ปรุงรสนะคะด้วยน้ำตาลมะพร้าว เต้าเจี้ยว น้ำปลา น้ำมะขามเปียก ไข่ไก่ กระเทียมไทยกลีบเล็กค่ะ สับให้ละเอียดแบบนี้นะคะ แล้วก็มีน้ำมันมะพร้าวค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องนำกระเทียมไปเจียวกัน พริกแห้งเม็ดเล็กค่ะ อันนี้ก็ทอดให้เรียบร้อยเลยนะคะ ถั่วลิสงคั่วป่นค่ะ หมูสับติดมัน น้ำพริกแกงเผ็ด และอย่างสุดท้ายคือน้ำมันมะพร้าวอีก 2 ช้อนโต๊ะค่ะ โอเคค่ะ ได้วัตถุดิบแล้วนะคะ ไปลงมือทำพร้อมกันกับเล็กได้เลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็มาเตรียมในส่วนของผักก่อนค่ะ เราจะใช้ใบกุยช่ายนะคะ หั่นในส่วนโคนออกนะคะ เพราะว่าส่วนโคนมันแข็งนะคะ ทานไม่ได้ แล้วก็หั่นท่อนค่ะ ในสูตรของจังหวัดอุดรธานีนะคะ เราก็จะทานคู่กับใบกุยช่ายหั่นท่อนแบบนี้ แล้วก็ถั่วงอกนั่นเองค่ะ จริงๆหมี่กะทินี่มีหลายสูตรมากเลยนะคะ แต่ว่าสูตรที่เล็กทานตั้งแต่เด็กเนี่ย หมี่กะทิจะต้องเป็นเส้นเล็กเท่านั้นค่ะ แล้วก็มะนาวนะคะ เราก็จะหั่นชิ้นไว้เลยค่ะ และตามด้วยเต้าหู้เหลืองนะคะ สำหรับเต้าหู้เหลืองเล็กจะหั่นให้เป็นชิ้น 1 เซนคูณ 1 นิ้วนะคะ เราก็จะหั่น ลงไปเป็นชิ้นแบบนี้ก่อนนะคะ ถ้าไม่มีในส่วนของเต้าหู้เหลืองใช้เป็นเต้าหู้ขาวก็ได้เหมือนกันค่ะ และวิธีง่ายๆนะคะ เวลาเราหั่นให้มันเร็วนิดนึงเนาะ เราก็จะนำเต้าหู้มาซ้อนกันค่ะ ได้เต้าหู้แบบนี้แล้ว ตอนนี้ก็จับให้มั่นๆนะคะ เพราะว่าเวลาหั่นเนี่ย เดี๋ยวเต้าหู้มันปลิ้นและเดี๋ยวมีดจะโดนมือเรานะคะ หั่นแบบนี้เลยค่ะ ก็จะได้ชิ้นที่พอดีทานนะคะ ตอนนี้เราพักในส่วนของผักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเสร็จจากขั้นตอนนี้เราก็ไปทำในส่วนของกระเทียมเจียวกันค่ะ หลังจากที่เราเตรียมผักเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาเจียวกระเทียมกันค่ะ เปิดแก๊สนะคะ วันนี้เล็กใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ คุณผู้ชมจะใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองหรือว่าน้ำมันรำข้าว หรือว่าแม้กระทั่งน้ำมันหมูก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมไทยกลีบเล็กค่ะ อันนี้ก็นำไปสับให้ละเอียดนะคะ หรือว่าจะนำไปโขลกในครกก็ได้เหมือนกันค่ะ เราจะเจียวให้น้ำมันแล้วก็ตัวของกระเทียมอะค่ะ มีสีเหลืองอ่อนนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลาสักนิดนึงค่ะ ตอนนี้กระทะเราร้อนดีแล้วนะคะ เดี๋ยวลดไฟอ่อนนะคะ เราก็ค่อยๆผัดไปค่ะ ในการเจียวกระเทียมนะคะ เราจะไม่ใช้ไฟแรงเกินไปนะคะ ไม่งั้นกระเทียมอาจจะไหม้ก่อนที่มันจะสุกนั่นเองค่ะ ใช้ไฟอ่อนแล้วก็ ผัดไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพอเราได้กระเทียมเจียวที่มีสีเหลืองอ่อนนะคะ ก็ตักขึ้นพักไว้แล้วไปทำในขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้กระเทียมเจียวที่มีสีสวยแล้วนะคะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ นำกระเทียมเจียวตักขึ้นพักไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปทำในส่วนของน้ำแกงกันค่ะ ใช้กระทะใบเดิมนะคะ เราจะได้ไม่ต้องล้างอุปกรณ์เยอะ แล้วก็นำน้ำพริกแกงเผ็ดนะคะ ลงผัดกับน้ำมันค่ะ เล็กใช้น้ำมันแค่2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็นำน้ำพริกลงผัดได้เลยค่ะ ในการผัดน้ำพริกแกงนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ การที่นำน้ำพริกมาผัดกับน้ำมันแบบนี้นะคะ จะทำให้น้ำพริกแกงมีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นนะคะ พอน้ำพริกแกงเริ่มส่งกลิ่นหอมนะคะ เราจะค่อยๆหยอดกะทิลงไปค่ะ ตอนนี้ก็เพิ่มไฟได้แล้วนะคะ แล้วก็ผัดให้ตัวกะทิแตกมันค่ะ ในการผัดน้ำพริกแกงแบบนี้นะคะ จะต้องใจเย็นๆ ค่อยๆผัด ค่อยๆหยอดกะทิไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าถ้าใจร้อนเนี่ยผัดแล้วน้ำพริกแกงไม่แตกมันสีก็จะไม่สวยด้วยนะคะ หยอดกะทิเพิ่มลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็เติมหมูสับลงไปค่ะ ตอนนี้ก็ขยี้ขยี้นะคะ ให้ตัวหมูสับเนี่ยค่ะ เขารวมตัวกับน้ำแกงเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เราไม่อยากได้หมูสับที่เป็นลูกๆนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็เติมกะทิส่วนที่เหลือลงไปได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ รอจนกะทิเดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราถึงจะมาปรุงรสกัน พอกะทิเริ่มเดือดนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ ใส่เต้าเจี้ยวลงไปนะคะ ใช้เป็นเต้าเจี้ยวบดละเอียดค่ะ น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าวค่ะ และน้ำมะขามเปียกนะคะ ตอนนี้ก็คนให้เครื่องปรุงนะคะ แล้วก็ตัวของน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ละลายเข้ากันดี และสำหรับไข่ไก่นะคะ ก็จะต้องตีก่อนค่ะ เสร็จแล้วเวลาเราใส่ไข่ไก่ลงไปก็มือหนึ่งคนนะคะ อีกมือหนึ่งก็จะต้องหยอดไข่เป็นสายค่ะ เวลาที่เราทำแบบนี้เราก็จะได้ไข่ที่มันออกมาเป็นเส้นๆนะคะ เพิ่มความเข้มข้นให้ตัวของน้ำแกงกะทิของเราค่ะ แค่นี้ก็เข้มข้นแล้วเนาะ น่าทานมากๆเลยนะคะ texture ที่ได้ก็จะประมาณนี้ค่ะ มีความเข้มข้นมากๆ เสร็จแล้วเราก็ใส่ในส่วนของเต้าหู้ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปล่อยให้เขาเดือดไปสัก 5 นาทีก็ได้ค่ะ จริงๆเต้าหู้ก็สุกแล้วเนาะ แต่ทีเนี้ยเราก็อยากให้อาหารทั้งหมดนะคะ ปรุงสุกอีกครั้งสัก1รอบนะคะ และอย่างสุดท้ายนะคะ วันนี้เราก็ใส่ในส่วนของถั่วลิสงคั่วป่นลงไปค่ะ ถั่วลิสงเนี่ยเล็กแนะนำให้ซื้อมาคั่วเองนะคะ จะได้ถั่วที่มีความหอมมากๆเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราซื้อมาเราก็ไม่รู้ว่าเขาคั่วตั้งแต่เมื่อไหร่เนาะ เวลามีเมนูที่จะต้องใช้ถั่วลิสงคั่วแบบนี้ค่ะ เล็กมักจะคั่วเองนะคะ แล้วก็เอามาโขลกเองอะค่ะ ได้ถั่วที่สดใหม่แล้วก็มีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็นำเส้นเล็กลงต้มค่ะ สำหรับเส้นเล็กเนี่ยเขาสุกง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ คนด้วยนะคะ จะทำให้เส้นเล็กเขาไม่จับตัวกันเป็นก้อนค่ะ เดี๋ยวพอเราต้มเส้นเสร็จแล้วนะคะ จะต้องนำมาล้างด้วยน้ำเย็นอีกสักหนึ่งรอบค่ะ จะได้หยุดการสุกของเส้นด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเส้นมันจะโอเวอร์คุกเกินไป โอเค แค่นี้เลยเสร็จแล้วค่ะ ใช้เวลาต้มเนี่ยไม่ถึง 30 วินะคะ จะนำไปผ่านในน้ำก๊อกก็ได้นะคะ หรือว่าจะ นำมาน็อกน้ำเย็นแบบนี้ก็ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะต้องตักขึ้นแล้วก็คลุกน้ำมันทันทีเลยค่ะ น้ำมันที่เราเจียวกระเทียมไว้ในช่วงแรกนั่นเองนะคะ นำเส้นเล็กนะคะ สะเด็ดน้ำให้แห้งค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปในชามนะคะ ตอนนี้เราก็นำน้ำมันกระเทียมเจียวอะค่ะ ลงมาคลุกได้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้มือคลุกเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้สำคัญมากนะคะ ถ้าเกิดไม่คลุกจะทำให้เส้นเล็กจับตัวกันเป็นก้อนนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมจะสังเกตว่าเล็กต้มเส้นเล็กเป็นลำดับสุดท้ายเลยนะคะ เพราะว่าเส้นเล็กเนี่ยเขาจับตัวกันเป็นก้อนง่ายมากเลยค่ะ เราก็จะต้มในลำดับสุดท้ายเพื่อที่จะได้เวลาเสิร์ฟเส้นเล็กก็ไม่จับตัวเป็นก้อนนั่นเองค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำทุกอย่างมาจัดจานรวมกันค่ะ นำเส้นเล็กนะคะจัดใส่จาน ในสูตรนี้ที่เล็กทำนะคะ ก็จะทานได้ประมาณ 4-5 คนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ตักตัวน้ำแกงกะทิของเราค่ะ ราดลงไปได้เลย โอ้ยน่าทานมากๆ เข้มข้นสุดๆเลยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมนึกรสชาติของเมนูนี้ไม่ออกนะคะ ต้องบอกว่ามันคล้ายกับขนมจีนน้ำพริกนะคะ หรือว่าคล้ายๆกับขนมจีนน้ำยาผสมกันนั่นเองค่ะ ตอนนี้เราก็จะจัดจานนะคะ เพิ่มเติมด้วยถั่วงอกค่ะ แล้วก็ใบกุยช่ายนะคะ มะนาวสักชิ้นหนึ่งค่ะ แล้วก็พริกแห้งทอด top นะคะ ท็อปปิ้งด้วยกระเทียมเจียวค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูหมี่กะทิสูตรเด็ดจากจังหวัดอุดรธานีค่ะ หวังว่าคุณผู้ชมจะได้นำสูตรนี้ไปลองทำดูที่บ้านนะคะ รับประกันว่าอร่อยแน่นอนค่ะ วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการสูตรอาหารอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคาวหรือหวาน คอมเมนต์ใต้ลิงก์วิดีโอได้เลยนะคะ แล้วเจอกัน EP หน้ากับเล็กและที่นี่ ChefLek Official ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ